สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราไปชมวัดราชนัดดารามวรวิหาร หรือวัดราชนัดดากันต่อนะคะ วัดราชนัดดารามวรวิหาร หรือวัดราชนัดดา อยู่ใกล้กับป้อมมหากาฬ สร้างขึ้นเมื่อพุทธศักราช 2389 เมื่อปลายรัชกาลที่ 3 บนสวนผลไม้เก่า เนื้อที่ประมาณ 25 ไร่ พระราชทานเป็นเกียรติแก่พระราชนัดดา คือพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าหญิง โสมนัสวัฒนาวดี เป็นโลหะปราสาทแห่งแรกของไทย ภายในมีพระพุทธรูปปางห้ามสมุทรเป็นประธาน เดิมมีการก่อสร้างโรงภาพยนตร์ศาลาเฉลิมไทย ตรงหัวมุม ซึ่งเป็นโรงภาพยนตร์แห่งแรกของไทย ศาลาเฉลิมไทยสร้างในสมัยจอมพลป.พิบูลสงครามนะคะ ต่อมาในพุทธศักราช 2532 จึงได้มีการรื้อศาลาเฉลิมไทยเพื่อเปิดมุมมองทางเข้าเกาะรัตนโกสินทร์ค่ะ รอให้สถานการณ์บ้านเมืองดีขึ้นกว่านี้ค่อยแวะมาชม เข้าไปชมข้างในนะคะ พร้อมทั้งป้อมมหากาฬด้วยค่ะก็ทราบกันดีอยู่แล้วนะคะว่าช่วงนี้มีสถานการณ์โควิด -19 ระบาดหนักนะคะ หลายๆสถานที่ก็ไม่เปิดให้เข้าชมนะคะ ก็คงจะแค่นั่งรถผ่านๆนะคะ อีกสถานการณ์หนึ่งก็คือช่วงนี้นะคะมีม็อบซึ่งมาแถวๆนี้ด้วยนะคะ ก็รีบออกมากันแต่เช้านะคะ ช่วงที่ม็อบหลับ ช่วงบ่ายๆม็อบออกเราก็รีบเข้าบ้านนะคะเดี๋ยวไว้คุยกันในคลิปหน้าเกี่ยวกับอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะคะสำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
อีก200 เมตรเข้าสู่วงเวียน